สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมาสอนทำ แคนตาลูปปั่นหรือว่าเมลอนปั่นนะคะ เราใช้เมลอนเต็มแก้วนะ ที่ร้านเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ใส่ได้เต็มแก้ว 22 ออนซ์เลยนะ น้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ น้ำเชื่อมมิตรผล 40-45 ml นะคะ ขึ้นอยู่กับความหวานของเมลอนเรานะ วันนี้แม่ค้าใส่น้ำเชื่อมอยู่ที่ 40 ml นะคะ เกลือนะคะ ล้างมือให้พี่ก่อนจ้ะเกลือนะคะปลายช้อนนะ ใส่แค่นิดเดียวพอนะคะ
แก้วขนาดเท่ากันใช่ไหมพี่
น้ำแข็งหลอดเล็ก1แก้ว22 ออนซ์นะคะ ปรับเครื่องปั่นไปที่เบอร์แรงสุดค่ะ ปั่นให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วเทใส่แก้วได้เลย น้ำเชื่อม 30-45 ml นะคะ ขึ้นอยู่กับรสชาติของผลไม้ของเรานะคะ ถ้าแบบว่าหวานเจี๊ยบเลยนะ ใส่น้ำเชื่อมแค่ 30 พอ แต่ถ้าหวานกลางๆนะคะ ใส่น้ำเชื่อม 40 ml ค่ะ แต่ถ้าออกจืดๆหน่อยนะคะ ไม่ค่อยหวานนะ ใส่น้ำเชื่อม 45 ml ได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ แคนตาลูปปั่นนะคะ